สวัสดีครับผมจริงนะฮะวันนี้ผมก็จะมาสอนปิดโปรแกรมผู้บรรยายสำหรับผู้มีปัญหาทางสายตานะฮะจะเป็นยังไงไปดูกันเลย วันนี้ผมจะมาแก้พอเปิดเครื่อง Windows พูดเองเดี๋ยวผมเปิดเครื่องให้ดูว่ามันจะมีเสียงอย่างนี้
ลงชื่อเข้าเว็บไซต์ Windows หน้าต่าง
เนี่ยฮะมันจะมีเสียงนี้
หน้าจอผู้บรรยายมีหนึ่งหน้าต่างทำงานเป็นกำลังร้องขอการพิจารณา OCKINGWINDOW บานหน้าต่าง
มันก็จะมีอันนี้นะฮะ
เดสก์ท็อปรายการอ1 15 2ถึง Discord เลเดอร์บานหน้าต่างของ Discord เลเดอร์รู ล็อกเลเดอร์ใช้ NSC ได้
เนี่ยฮะมันก็จะมีอะไร
ต่อ Power ปุ่ม แทบงาน
ปึ๊บ
เดสก์ท็อปรายการโฟลเดอร์ใหม่
มันก็จะมีเสียงพวกนี้ใช่ไหมฮะ
วิธีแก้นะฮะ กดไปที่ปุ่ม Windows บนคีย์บอร์ดนะฮะ แล้วกดไปที่ตัว U บนคีย์บอร์ดนะฮะแล้วก็มาที่โปรแกรมผู้บรรยาย กดปิดเฉยๆ พอเปิดเครื่องมาเป็นเหมือนเดิมนะฮะ แล้วต้องมาปิดให้หมดนะฮะ แล้วจากนั้นค่อยออกได้ เท่านี้พอเปิดเครื่องขึ้นมา มันก็ไม่มีเสียงแล้ว ถ้าชอบก็อย่าลืมกด like กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะฮะ ถ้าใครไม่ชอบตรงไหน คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปด้วยนะฮะ ผมจะได้เอาไปปรับปรุงในคลิปต่อๆไปได้ สำหรับวันนี้ มีแต่เพียงเท่านี้ ไปแล้ว